ชื่อเพลงกับเจมีไนน์นะฮะ คนแรกหันมานะฮะก่อนมาดูเจมีไนน์เต้นหลังจากนั้นเต้นต่อไปให้คนต่อไปนะครับทำแบบนี้นะฮะ ถ้าทำได้นะครับอ๋ออ๋อลืมไปเราจะแข่งกันทั้งสองทีม ทีมไหนทำได้มากกว่าทีมนั้นชนะนะครับ พร้อมทีมงานเตรียมจับเวลานะว่าเขาได้กี่ข้อนะครับ ภายในเวลา เก้าสิบ วินาที นาทีครึ่งนะฮะ และหนึ่ง สอง สามมาครับ คนแรก โอเค พี่เจมส์หัน อ่า พี่เจมส์หันกลับมา อ่ะ คนต่อไปครับ คนต่อไป อ่ะสะกิดเพื่อนสะกิดเพื่อน อ่ะ หันมา
โอ้นี่ลูกขนุนถนัดเลยเนี่ย
โอเค หันกลับมาครับ ไป คนต่อไปครับ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง
โอ้เพลงนี้ลูกหนูเก่งมากบอกเลย
โอเค อ่ะ ให้ลูกคุณหนูครับ ลูกคุณหนูหันมา ลูกคุณหนูหันมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอกอุ้ยนี่โชว์พุงมาที
โอ้เป็นไงล่ะ
อ่า และคนสุดท้ายตอบว่าเพลง เพลงอะไรนะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้เก่งมากเก่งมากเพลงต่อไปเพลงต่อ
อ่ะเพลงต่อไปครับ เพลงต่อไปอ่ะทุกคนหันไป หันไปก่อน หันไปก่อน ยกเว้นคนแรก ต้องสลับตำแหน่งกันด้วยป่ะครับ เดี๋ยว อ่ะ สลับตำแหน่งกันนะ อ่ะ
พี่เรามาเป็น main dance แทนผมไหมครับ
โอเค อ่ะ สลับตำแหน่งกันนะ
เอ็นดู
คนแรกครับ หันมาทางเจมีไนน์ครับ มา และเพลงต่อไปคือเพลงนี้ครับ
ครับ
อ่ะ พี่เจมส์เต้น
เออ
โอเคนะฮะ เขาถามว่าเพลงอะไร อ่า เต้นตามเจมส์ก็พอ คนต่อไปอาจจะรู้ หมดเวลา ทีมนี้ได้หนึ่งคะแนนนะฮะ เฉลยดีกว่า หมดเวลาแล้วจ้ะทุกคน หมดเวลาแล้ว
เอ้าหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง
อ๋อจะ
มีเวลานาทีครึ่งเก้าสิบวิ
อ๋อแค่เดียว
ทุกคนรู้ไหมฮะเพลงอะไร เพลงอะไร ของเจนนี่
เจนนี่
เออ
ฮู
นะครั้บ อ้าว หมดแล้ว
อะไรครับ
โอเค ทีมถัดไปได้เลย
อ๋อทีม
ทีมถัดไปได้เลยนะฮะ หมดแล้ว หมดเวลา นะ ต้อง ต้องไปไวเลย ทุกคนต้องไปไวเลยนะครับมีเวลาแค่เก้าสิบวินะ
อ๋อหมดแล้วเลยก็คือลงเลย
โอ้ครับ
ต่อไปนะครับ จะเป็นนะโฟร์นะฮะ กับน้องเนโกะ น้องเนโกะจะต้องมาช่วยเต้นแทนนะ มา dance แทนลูกหนู อ่ะสลับกัน
ดู
ทุกคนต้องไปไวต่อเนื่องเลยนะ
ได้ครับ
อย่าถ้ามัวแต่ทวนท่าเนี่ยจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจับเวลาแค่เก้าสิบและคนสุดท้ายต้องตอบให้ถูก หลังจากตอบถูกปุ๊บสลับตำแหน่งยืนกันนะครับ พร้อมทีมงานจับเวลา เรียบร้อยนะ ทุกคนหัน เอ่อ หันไปก่อนนะ หันไปก่อน อ่ะ หันไปก่อนนะฮะ อันนี้น้องเนโกะจะเป็นคนเล่นมา น้องในโกดเล่นเล่นแทนนะครับ
อ๋อลูกคุณหนูอยากอยากเต้นเหรอ
หรือจะให้ลูกคุณหนูอ่ะให้ลูกคุณหนูอ่ะโอเคลูกคุณหนูบอกอยากเต้นนะครับอ่ะ
อยากเต้นเฉยเลย
พร้อม เก้าสิบวินาที
Main dance main dance
จับเวลา
Hit me up
โอเคไปหันไปต่อเรียกเพื่อนมา โอเคต่อไป
เฮ้ยไม่ใช่
อ่ะต่อต่ออ่ะต่ออ่ะ
เฉยเลยโอ้โหเต้นซะดิบดี
อ่ะเจมเจมเจมขอไมค์ให้เขาหน่อยเพลงอะไร
ครับ
ตอบว่าเพลง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตอบว่าเพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร อ่ะโฟร์เออเพลงอะไรมีน้ำมีน้ำด้วยมีน้ำ
มีน้ำ
มีน้ำ
มีน้ำด้วย
วันสงกรานต์ตอบเลยสงกรานต์เพลงสงกรานต์
มี ศิล ศิลปินแบบว่าเท่ๆรอยสักเยอะๆ
รอยสักเยอะ
ลำวงวันลอยกระทง
เพลงอะไร
แบดชอตตี้
ผิดไปเพลงต่อไป
ๆโอ้โหเต้นซะ
เพลงต่อไปครับทุกคนหันกับอ่าสลับกันสลับกันอ่ะสลับกันแล้วหันหันไปด้านนู้นก่อนนะครับ
เท่บอกแบชอตตี้
อ่ะโฟร์ครับไป
อ่ะ
ไปต่อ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  โอเคอ่ะไปลูกคุณหนู โอเคลูกคุณหนูไป
อ่ะอะไรนะ
ตอบว่าตอบว่าเพลงอะไรตอบว่าเพลงอะไร
แขนสั้นแขนสั้นไม่
ตอบว่า
เพลงนี้เลยอ่ะเพลง
ถึง
ตอบว่า
นี้เลยอ่ะ ผมเดาได้เลยอะ
เพลงอะไรรู้ไหม
ตอนนู้นคุณหนูตอนอ่ะ
ตอบว่าเพลงอะไรตอบว่าเพลงอะไร
ตบพุงเพลงเพลงตบพุง
เพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไร
เพลงนี้ไงที่ฉันอ้วน
เพราะฉันหยุดกินไม่ได้
เพราะฉันยังกินไม่ได้
เร็วสี่สาม สักเพลง
แบดชอตตี้อีกแล้ว
ผิดครับผมและตะกี้คือเพลงอะไรฮะทุกคน
อาพาเธอ
อาพะเทือพะเทืออาพะ
เราทำทำอีกทีทำอีกทีอาพาเธอพาเธออา แขนไม่ถึง
โอเคดังนั้นนะทีมที่ชนะนะฮะคือทีมนะฮะห้าถึงเจ็ดนะครับเรียนเชิญนะครับไปรับของรางของรางวัลบนเวทีได้เลยนะฮะ gift set จาก เนโกะนั่นเองนะครับไปเลยครับอ่า
แกล้งหลานสุดๆ โอ้ย
นั่นเลยดิพี่เขายังงงว่าชนะได้ยังไงอยู่
โอเคนะฮะมอบรางวัลให้กับทีมที่ชนะนะครับ
ยายหนูถ้าเข้าทุกกล้องยายหนู
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
โอเคอ่ะพี่โฟนไม่ไปถ่ายรูปกับเขาเหรอพี่โฟนอ่ะ
เป็นผู้แพ้
ก็ถ่ายได้ถ่ายได้นี่มอบของรางวัลเฉยๆมอบของรางวัลอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
เอาไป
รวมเลยรวมเลยอ่ะไป
ลมเลยอ่ะโอเค อ๋อมันจะคนนู้นจะไม่ได้ถ่ายคู่นะ ใช่ไหม
อ้าว
อ่ะงั้นอันนี้เดี่ยวแล้วกัน
โอเคอ่ะแบบนี้อ่ะแบบนี้นะครับอ่ะโอเคได้เลย
พดุงความยุติธรรมให้ด้วย
นะครับอ่าท่านต่อไปครับ
อ่าไปคุณ ไอ้งั้นเดี๋ยวผมมอบแล้วแล้วคุณคุณออกจากเฟรมไปก่อนอ่าจะได้เท่ากัน
อ่ะอ่ะสลับกันบ้าง
โอเค <laughs> หนูจ๋า หนูหูใหญ่แล้วรู้ไหม แต่โอ้ขอโทษ ขอโทษไม่งอนนะ เดี๋ยว
โอเค
ครับ
นะครับ เรียบร้อยนะครับ ยินดีด้วยนะฮะกับทีมที่ชนะนะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้โชคดีทุกท่านนะครับ
หนูโตแล้วเนี่ยมีหนวดแล้วเนี่ย
อ่า
โอเคอ้าวมีเป็นรางวัลนะฮะ พิเศษชุดเล็กนะครับให้กับทีมที่แพ้ด้วยนะครับ นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ บูธของทาง Food Innova นะครับทุกท่านนะฮะเดินอยู่ภายในงาน Pet Expo นะฮะสามารถไปกันได้นะครับ มีกิจกรรมนะฮะรวมถึงโปรโมชั่นดีๆเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นอาหารแมวเนโกะนะครับ โทโร่นะครับหรือว่า Hercules นั่นเองนะครับ สามารถช็อปกันได้นะครับ โปรโมชั่นดีๆ ภายในงาน Pet Expo ครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ อ่าคุณมอบไป
โอเค
เดี๋ยวผมไปเข้าเฟรมนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นพระสงฆ์มอบสังฆทาน
โอ้ เอ็นดู มันบอกไม่เข้าเฟรมนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นพระสงฆ์
เล่นตัวเองก่อนเจ็บน้อยที่สุด
โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะคร
เออ ขอับคุณมากครับ
บขอบคุณครับ โอเค ลำดับถัดไปนะฮะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะผู้บริหารจากทาง Pet Expo นะครับ ขึ้นมาบนเวทีนะครับ คุณยุพาดำรงพงศ์วิทยานุกูลนะครับผมผู้จัดการโครงการบริษัท เอ็น ซีซี
เลยครับ
สวัสดีครับ
Management and Development จำกัดนะ ขึ้นมาถ่ายภาพนะฮะร่วมกันและรับมอบช่อดอกไม้นะฮะเพื่อเป็นการขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่และสนับสนุนกิจกรรมเป็นอย่างดีนะครับ โอเค ขอบคุณคุณยุพานะครับ
ขอบคุณนะคร
เดี๋ยวคุณยุพารอข้างๆเวทีแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อถ่ายภาพรวมกันนะครับ
ับ
ลำดับถัดไปนะฮะขอเรียนเชิญผู้บริหารจากทาง Food Innova นะฮะขอเรียนเชิญคุณสมภพโรจนะชัยชนินนะครับ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับบริษัท Food Innova Trading and Service จำกัดนะครับ มอบช่อดอกไม้นะครับให้กับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ
หลานหลับนะเว้ย
Gemini Fourth ครับเรียนเชิญครับ
อะ เราไม่เลย
โอเคนะครับลำดับถัดไปนะขอเรียนเชิญคุณสุภาพรพินิจวงศ์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Food Innova Trading and Service จำกัดนะขึ้นมาถ่ายภาพนะฮะร่วมกับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ โอเคลำดับถัดไปนะเดี๋ยวเรียนเชิญผู้บริหารนะฮะรวมถึงนะฮะน้องเนโกะและลูกคุณหนูนะถ่ายภาพร่วมกันทั้งหมดนะครับ โอเค และน้องเนโกะลูกคุณหนูด้วยนะครับ โอเคครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้บริหารนะครับจากทาง Pet Expo นะฮะและผู้บริหารจากทาง Food Innova Trading and Service จำกัดด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โอเค ก่อนจะจากลากันไปนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับ อยากให้เจมีไนน์กับโฟร์ทนะครับ ฝากผลงานนะครับให้กับแฟนๆทุกๆท่านนะที่วันนี้โอ้โหมากันเยอะมากๆเลยครับ
ครับวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด ครับ เดี๋ยวจะมีเอ่อคอนเสิร์ต แอล โอ แอล ครับ ที่จะมีเราทั้งสองคนด้วย แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านเลยใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับผมก็สามารถเอ่อซื้อบัตรกันได้เป็น live streaming ครับผมที่ Impact Arena ครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีเพลงใหม่ของผมที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ครับ แต่ว่ายังยังบอกอะไรไม่ได้เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอ เดี๋ยวน่าจะได้ชมกันแล้วครับผม แล้วก็จะมีเอ่อซีรีส์ครับที่ช่วงนี้กำลังถ่ายอยู่ชื่อว่า The Dark Knight ครับผมก็ในปีนี้ก็ได้ดูกันเหมือนกันครับ
ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับโฟร์ทนะครับ
ครับผมก็คล้ายๆกันครับ ถ้าซีรีส์คู่นะครับ ปีนี้ก็จะมีเรื่อง Ticket to Heaven นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ แล้วก็ เอ้รอไหม ครับผม แล้วก็ถ้าซีรีส์เดี่ยวของผมเองนะครับ จะเป็นเรื่อง Scarlet Heart Thailand ครับผมก็ฝากติดตามหน่อยเป็นซีรีส์เกี่ยวกับคุณชายอะไรเงี้ย แล้วก็เพลงก็จะมีครับ มีเพลงซึมซับครับ แล้วก็เพลงใหม่ก็จะเร็วๆนี้ครับผมได้ฟังกันครับ
นี่ฝากไว้ด้วยนะครับ รวมถึงนะฮะแน่นอนสำหรับว่าทาสแมวทุกๆท่านนะฮะ
ถูกต้องครับ
ฝากอาหารแมวเนโกะไว้กับทุกท่านนะครับ
ใช่
ครับผมสำหรับทาสแมวทุกท่านนะครับ จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ อาหารแมวดีๆ มันต้องทำมันต้องมีนะครับ มัน
ใช
เป็นของคู่กันกับแมวที่สวยงาม
่
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับผมก็ฝากด้วยนะครับเอ่อ Nekko Cat Food นะครับผมก็เอ่อพวกเราสองคนก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าครับผมก็ฝากอาหารแมวเนโกะนะครับเกรดพรีเมียมแล้วก็ฝากแมวของเราสองคนด้วยนะครับฝากติดตามชีวิตเนาะเอ่ออัปเดตนู่นนี่นั่นกันนะครับผมก็ฝากติดตามทั้งหมดเลยครับฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณครับผม
นะปรบมือดังให้กับพรีเซนเตอร์ของเนโกะนะฮะเจมีไนน์โฟร์ท เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพนะฮะวีฟี่นะฮะร่วมกันดีกว่านะฮะกับแฟนๆทุกๆท่านนะฮะขอเรียนเชิญนะครับ